อดีตนายกรัฐมนตรีแสดงความมั่นใจในเสถียรภาพการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะในขณะนี้ค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะคะขณะเดียวกันค่ะก็ขออย่ากังวลกับเสียงที่มีอยู่ค่ะเพราะว่าหายไปได้ก็กลับมาได้ค่ะ ตามวาระงานเลี้ยงเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะคะมีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลและสสของพรรคร่วมมีเพื่อไทยมีรวมไทยสร้างชาติกล้าธรรมประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาเข้าร่วมงานอย่างพร้อมหน้านะคะนอกจากวาระเรื่องการกระชับความสัมพันธ์เพื่อเสถียรภาพและเอกภาพของรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแล้วก็การขับเคลื่อนเดินหน้านโยบายต่างๆในช่วงเวลาที่ดูจะจำกัดแล้วนะคะก็มีรายงานว่าก็จะมีการหารือถึงประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะนายทักษิณชินวัตรร่วมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลนะคะหลังครม.แพทองธาร2แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมและความถูกต้องแต่คนในพรรคเพื่อไทยหรือว่าในรัฐบาลก็ต่างยืนยันค่ะว่าเป็นวาระพิเศษเพื่อแชร์ประสบการณ์การเมืองอย่างนายสรวงศ์เทียนทองหรือนายประเสริฐจันทรรวงทองก็บอกนะคะว่านายทักษิณเป็นผู้มีประสบการณ์ในการ จัดตั้งรัฐบาลนะคะอีกทั้งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถไม่ถือเป็นการครอบงำหรือว่าชี้นำหรือว่าสั่งการใดๆค่ะ นายทักษิณบรรยายพิเศษถึงการทำงานทางการเมืองในอดีตเมื่อ 51 ปีที่แล้วคล้ายๆกับปัจจุบันนะคะและแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะถอนตัวทำให้มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งไม่มากนักแต่วันนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็ยังเป็นปึกแผ่นค่ะซึ่งจากการพูดคุยกับหัวหน้าพรรคทุกคนก็ยืนยันว่าเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะไม่ทิ้งกันนะคะขณะเดียวกันก็ไม่ต้องตกใจกับคะแนนเสียงที่หายไปค่ะหายไปได้ก็กลับมาได้ทั้งนี้นายทักษิณเองก็จะช่วยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะ แต่ก็มีมุมมองของ <coughs> พรรคฝ่ายค้านอย่างนายรังสิมันต์โรมนะคะที่เหน็บว่าเพื่อไทยให้ผู้อาวุโสใช้บั้นปลายชีวิตแสดงบารมีสุดท้ายก่อนจะชี้ว่าอาจทำให้นายกรัฐมนตรีถูกคิดถึงน้อยลงนะคะขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลบอกไม่รู้สึกกดดันใดๆระหว่างดินเนอร์พรรคร่วมพรรคภูมิใจไทยก็สามารถเปิดดินเนอร์ได้เช่นเดียวกันค่ะ
หัวหน้าครับวันนี้มีดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลครับ ครั้งแรกที่ไม่มีพรรคเราอยู่เป็นยังไงบ้างคุณทักษิณจะไปด้วย
ใจหายไหมคะ
เหรอ
วิววิวไหมคะปกติแล้วเราจะต้องอยู่ในดินเนอร์ทุกรอบเลยอะค่ะ
ผมไม่ ไปหวิวได้ยังไงอ่ะ ก็วันนี้เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลแล้ว
เหมือนอารมณ์เหมือนเมื่อก่อนที่ตรงนั้นไม่มีเรา
ถ้าเราอยู่ในรัฐบาล แล้วไม่ได้ไปอย่างเงี้ย <laughs> ต้องหวิว แต่วันนี้เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลแล้วมันเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
หัวหน้ามองไงเพราะว่าคุณทักษิณจะไป
ผมก็มีดินเนอร์ในพรรคผม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแพทองธารเนี่ยไม่ได้ทำให้สังคม มันอยู่ไม่ได้อะนะครับจะมีคุณแพทองธารปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกหรือไม่ไม่ได้สร้างความแตกต่างเลย แล้วกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยคุณทักษิณก็ ใช้จังหวะนี้ในการแสดงบทบาทนำ ของตัวเองมากขึ้น ผมไม่ได้หมายความแค่เฉพาะเรื่องดินเนอร์ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่ ดุลพินิจของพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะแต่ว่า ผมคิดว่าวันนี้ หลายๆฉากที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณทักษิณ แสดงบทบาทนำแล้วมันทำให้คุณแพทองธารเนี่ยยิ่งถูกคิดถึงน้อยลงนะครับจาก คนทั่วๆไปนะครับจะมีหรือไม่มีคุณแพทองธารเป็นนายกไม่ได้สร้างความแตกต่าง
ค่ะขณะที่การประชุมสสพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะก็มีมติที่จะเสนอชื่อนายฉลาดขามช่วงนะคะสสจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเป็นรองประธานสภาคนที่2นะคะซึ่งจะมีการโหวตในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณอัชราครับ